สวัสดีค่ะอาจารย์ หนูชื่อนางสาวอมนามัดนาย รหัส 6360401087 ค่ะ เป็นนักศึกษาพยาบาลชั้นปีที่ 2 ค่ะ วันนี้จะมาสอบการใส่สาย IV นะคะ Problem List นายวิเชียรกล้าดี อายุ 56 ปี HN 123456789 AN 987654321 Order for one day 0.9% normal saline 1,000 มิลลิลิตร ทาง IV 100 มิลลิลิตรต่อชั่วโมง สวัสดีค่ะคุณป่วย หนูชื่อนางสาวอมรมัดนายนะคะ เป็นนักศึกษาพยาบาลนะคะ วันนี้จะมาขออนุญาตเจาะเลือดนะคะ เพื่อที่จะให้คนป่วยได้รับสารน้ำนะคะ ไม่ทราบว่าคุณป่วยชื่อว่าอะไรนะคะ อ๋อ ชื่อวิเชียรกล้าดีใช่ไหมคะ งั้นหนูขออนุญาตเรียกคุณน้านะคะเดี๋ยวหนูก็จะให้สารน้ำกับคุณน้านะคะ เพื่อให้ร่างกายของคุณน้ามีความสมดุลนะคะ เพราะว่าคุณน้าจะต้องงดอาหารเพื่อที่จะผ่าตัดใช่ไหมล่ะคะ เดี๋ยวหนูก็จะให้สารน้ำนะคะในที่ให้เนี่ยก็เพื่อว่าให้ร่างกายของคุณน้าเนี่ยสามารถที่จะมีสารอาหารเข้าไปในร่างกายได้นะคะ ก็จะการที่จะงดอาหารแบบนี้ก็จะไม่มีผลกับคุณน้านะคะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตไปเตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะคะ คุณน้ารอหนูสักครู่นะคะ แล้วก็ใส่ใน normal saline ค่ะนะคะ แล้วก็แกะอันนี้นะคะ แกะเข็ม ทิ้งลงไปในกล่องใส่เข็มเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็มาแกะ stopcock นะคะ แกะให้อยู่ใน sterile นะคะ ทิ้ง พันให้แน่นนะคะ แล้วก็เปิดฝา ค่ะ แล้วก็ต่อไปก็คือ ใส่ลงไปใน normal saline เลยนะคะ แล้วก็เราจะใช้เป็นเข็มเบอร์ 22 นะคะ ใส่แอลกอฮอล์ลงไป ตัวสำลี ใช้เป็นสีชมพูนะคะ เพราะว่าวันนี้วันเสาร์นะคะ แล้วก็มาเขียน ชื่อสกุลนายวิเชียร กล้าดี เตียง 1 0% normal saline 1,000 มิลลิลิตร rate 100 ต่อชั่วโมง ผสมยาไม่มี วันที่ 16 ตุลา 2564 เวลา 14 นาฬิกา หมดวันที่ 17 ตุลา 2564 เวลา 0.00 น. โอเค แล้วก็มาแปะ โอเค ต่อไปรัน IV นะคะ 1,000 มิลลิลิตร เวลา 14 นาฬิกา ต่อไปนะคะก็จะเป็นการไล่อากาศแล้วนะคะ ปล่อยน้ำออกมา ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ ค่ะแล้วตอนนี้ก็ไม่มีอากาศในสายแล้วนะคะ คุณลุงหนูมาแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณลุงวางมือไว้ตรงนี้เลยค่ะ คุณลุงวิเชียรกล้าดีใช่ไหมคะ
เยอะ
หนูขออนุญาตนิดนึงนะคะคุณน้า
มันพกทุกทีมั้ง
โอเคค่ะ แล้วก็เลือกเส้นที่ตรงที่สุดนะคะ ตรงนี้นะคะ หนูจะเอาเป็นเส้นนี้นะคะคุณน้า ใช้สำลีแอลกอฮอล์เช็ด แล้วก็ ใช้ ไม่ได้ขัดเบอร์ 22 นะคะ ค่ะจะเลือกเป็นเส้นนี้นะคะ แล้วก็ ดึง นะคะ แล้วก็ ใช้ไม่ได้ขัดเบอร์ 22 ค่ะ เอาเป็นเบอร์เล็กนะคะ จะลงแล้วนะคะ นิดนึงนะคะคุณน้า ค่ะถ้ามีเลือดไหลออกมาแสดงว่าเป็นเส้นเลือดนะคะ แล้วก็ใส่เข็มกลับไป แล้วก็ ถอยเข็มออกมานะคะ แล้วก็ ค่อยๆดัน ตัวเข็มพลาสติกเข้าไปนะคะ
เชี่ยวป่นมานะ
ถ้าไม่ติดหรือว่าไม่ขรุขระอะไรก็แสดงว่าโดน ถูกเส้นแล้วนะคะ ก็ดัน เจอเส้นแล้วนะคะคุณน้า เดี๋ยวหนูจะดัน เข้าไปแล้วนะคะ เห็นไหมคะไม่เจ็บ เข้าแล้วค่ะ ค่ะ แล้วก็พอสุดเข็มใช่ไหมคะ เอานิ้วกดไว้เพื่อไม่ให้เลือดไหลตามมา แล้วก็ดึงเข็มออกนะคะ แล้วก็ใส่เข็ม แล้วก็ ใส่เข้าไปนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะคุณน้า เดี๋ยวเราก็จะใส่สารน้ำเข้าไปนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาปิดก่อนนะ แล้วก็แปะแบบผีเสื้อนะคะ ต่อไปก็คือการคำนวณหยดนะคะ 33 หยดต่อนาทีนะคะ โอเคค่ะ ค่ะ หลังจากที่ได้ใส่สารน้ำให้คนไข้ก็ให้คนไข้นอนอยู่ในท่าที่สบายนะคะ ค่ะคุณน้าแล้วหนูก็ได้ ใส่สารน้ำให้คุณน้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้ให้คุณน้าห้ามไปปรับสายน้ำเองนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะทำให้ได้สารน้ำเกินหรือว่าได้น้อยได้นะคะ แล้วก็คุณลุงอย่าหยุดสายน้ำเองนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะ ไม่ได้สารน้ำนะคะ ไม่ไปพับสายเล่นนะคะ เลือดก็อาจจะออกได้นะคะ ถ้าสมมติคุณลุงจะไปไหนหรือว่าไปห้องน้ำนะคะ ก็คือถือขวดให้สูงนะคะ โดยที่มือข้างที่มีสายอยู่ให้อยู่ต่ำนะคะ แล้วถ้าเกิดว่ามีเลือดไหลออกมาก็เรียกพยาบาลได้นะคะ เดี๋ยวพยาบาลจะมาดูให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะแยกขยะติดเชื้อขยะทั่วไปแล้วก็กล่องใส่เข็มนะคะ เก็บอุปกรณ์ให้เข้าที่แล้วเพื่อที่จะไว้ใช้ในครั้งต่อไปนะคะ ค่ะสำหรับภาวะแทรกซ้อนนะคะ เมื่อมีการรั่วซึมไปยังเนื้อเยื่อรอบๆ อาจจะเกิดจากการใช้อุปกรณ์ที่ไม่ถูกต้อง การใส่สายที่ไม่ถูกต้อง หรือว่าอาจจะเกิดจากการเคลื่อนไหวของผู้ป่วยทำให้สายแคททะลุผ่านหลอดเลือด หรือว่าหลุดออกค่ะทำให้เกิดการติดเชื้อ เนื้อเยื่อตายอวัยวะบางส่วนสูญเสียการทำงาน แล้วก็หนักสุดก็ต้องตัดแขนตัดขาค่ะ ค่ะสำหรับข้อบกพร่องนะคะอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือหนูจะเรียกผู้ป่วยคุณน้าบ้างคุณลุงบ้าง เพราะว่าปกติก็คือจะเรียกคุณลุง แต่ว่าตอนนี้ได้เคสเป็นคนที่อายุ 56 ก็เลยตั้งใจว่าจะเรียกคุณน้า แต่ว่าก็สลับไปมาเรียกลุงบ้างน้าบ้างค่ะ แล้วก็การเปิดสารน้ำนะคะ ในคลิปจะไม่มีการเปิดสารน้ำ เพราะว่าสารน้ำของหนูเคยใช้มาก่อนนะคะ แล้วก็ลืมปลดทูนิเก้ค่ะ ตอนที่จะดึงตอนที่ใส่แล้ว แล้วก็จะดึงทูนิเก้ออก ตรงนั้นลืมด้วยค่ะ แล้วก็เข็มเบอร์ ตอนแรกตั้งใจว่าจะใส่เบอร์ 22 แต่ว่าพอแกะดูเบอร์ 22 ชำรุดก็เลยเปลี่ยนไปใช้เบอร์ 24 แทนค่ะ แล้วก็เรื่องบุคลากรที่จะมาเป็นผู้ป่วยด้วยค่ะ ก็คือหายาก แต่ว่าก็พยายามที่จะหามาให้ได้ค่ะ แล้วก็สำหรับท่านอนนะคะ เพราะว่าสิ่งแวดล้อมไม่ค่อยอำนวยก็เลยจะไม่ได้เห็นว่าเป็นการจัดท่านอนให้กับคนไข้ แค่ใช้ตุ๊กตาให้นอนค่ะ แล้วก็แนวทางการพัฒนาตนนะคะ ก็จะพยายามหาสถานที่ที่สะดวกกว่านี้นะคะ ในครั้งต่อไป แล้วก็จะพยายามให้ความสำคัญเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆให้มากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์